จก 3 trick ในการเลือกกางเกงยีนของสาวขาใหญ่สะโพกใหญ่ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะสำหรับคนที่มีสะโพกแล้วก็มีก้นแบบติ๋วนะคะ จะต้องเลือกกางเกงยีนที่เป็นทรงขากระบอกแบบประมาณนี้นะคะ จะเป็นเอวสูงเอวต่ำก็คือแล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าขอเป็นแบบทรงขากระบอกไม่เอาทรง skinny นะคะถ้าเป็นทรง skinny มันจะทำให้เราดูตัวตันรัดขารัดสะโพกมากกว่าเดิมทำให้เราไม่สมส่วน สัดส่วนมันจะแบบดูไม่ balance เท่าการเลือกกางเกงขาทรงกระบอกนั่นเองค่ะ อย่างที่สองสำคัญมากๆเลยข้อนี้ก็คือใส่แล้วเป้าจะต้องไม่ยิ้มนะคะ trick ก็คือเลือกเพิ่มไปอีก1ไซส์นะคะ สมมติว่าใส่ XL เนี่ยก็บวกไปอีก1ไซส์ให้เป็น 2XL นะคะไซส์มันใหญ่ขึ้นอ่ะมันจะได้แบบไม่รั้งก้นรั้งสะโพกแล้วก็เป้ามันจะยาวขึ้นแล้วก็ทำให้เป้าไม่ยิ้มนะคะทางที่ดีเนี่ยการเลือกเป้ากางเกงควรจะมี 13 นิ้วขึ้นไปนะทุกคนถ้าต่ำกว่านี้ใส่ยังไงก็คือยิ้มแน่นอนนะอันนี้ส่วนตัวเรานะคือแบบไม่ชอบใส่กางเกงที่ยิ้มอะถ้ายิ้มปุ๊บเรารู้สึกแบบไม่มั่นใจเลยทันทีนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือกางเกงยีนทรงสีเข้มช่วยพรางหุ่นพรางสะโพกพรางขาได้ เพราะว่าการใส่สีอ่อนอะทุกคนจริงๆมันใส่ได้นะคะ แต่ส่วนตัวก็คือถ้าเป็นคนแบบว่าสาวอวบมีสะโพกมีพุงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเลือกสีเข้มมันยังไงมันก็พรางได้ดีกว่านะคะแล้วก็ตัวกางเกงยีนเนี่ยควรจะเป็นทรงที่ไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่รัดรูปจนเกินไปนะคะ texture ของตัวกางเกงยีนเนี่ยใส่แล้วมันต้องรู้สึกว่า comfortable ใส่สบายอะเราว่าถ้าผ้ามันแข็งไปมันใส่แล้วมันอึดอัดมันก็ไม่สบายตัวเนาะแนะนำให้ไปซื้อได้เลยของพรมทองนะคะรุ่นนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราชอบก็คือของอเมอะไรเงี้ยก็ไปหาตามกันได้นะคะลุคนี้ match กับเสื้อกล้ามแบบเนี้ยก็คือยังสวยค่ะทุกคนสวยแล้วใส่กับลุคไหนก็คือสวยเลยนะสำหรับกางเกงตัวนี้ขาก็คือแอบยาวนิดนึงเพราะว่าไซส์มันใหญ่นะคะ165เท่าติ๋วก็คือใส่แล้วประมาณนี้เลยก็ไปหาตามกันได้นะคะ trick ทั้ง3ข้อก็ลองเอาไป adapt กับตัวที่เล็งๆไว้กันได้เลยค่ะ